ถ้าใน week เนี่ยผมเคยนับไว้นานแล้วเป็นแบบนี้คุณอีก เนี่ย1 2 3 4 5ผมนับละ5ลอยไว้ข้างบนด้วยนะใจลายป่ะ
อืม
อันนี้นับทิ้งไว้ ถ้าดูใน day ถามว่าตอนนี้ใน day เป็นไงถึงไหนแล้วก็ต้องบอกว่า มันน่าสนใจนะตรงที่ตรงนี้เป็น wave 1ตรงนี้ wave 2นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น wave 1 wave 2แล้วก็เป็น wave 3 wave 4 wave 5แล้วก็พัก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น wave 4นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ นั้นท่อนนี้เป็น3ไปละ3ชมพู
อ
1ชมืพู2ชมพู
ม
อันนี้ไม่รู้ว่าจบ4ชมพูหรือยังแต่ควรจะจบคิดว่าควรจะจบ4ชมพู แล้วก็อาจจะกำลังขึ้น5ชมพูไหม นะครับซึ่งทรงตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น1 2 3ได้แต่3เหมือนจะยังไม่สุดน่าจะขึ้นได้อีกหน่อย แล้วก็อาจจะพัก4แล้วก็สะบัด เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับ
อืม
ก็ถือว่า
ครับ
uptrend กลับไป test โซนนี้มีโอกาส นะครับกลับไป test โซนนี้มีโอกาส นะเราอาจจะได้เห็นเลข1ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมหนึ่งคือ100,000นะครับ โอเค
อีกนิดนึงไงเนี่ยมันก็ขึ้นมาจ่อแล้วนะคุณอีกเนี่ยก็นี่ก็ 96แล้วนะ
<laughs> อ่ะเอาละ อีกนิดนึง ครับ
ไม่แน่วันสองวันนี้เราอาจจะได้เห็นแบบ98
อืม
นะฮะอาจจะได้เห็น 98แต่ว่าจะเห็น
ครับ
100,000 ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน